สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องหมีกาเมะ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารในวงการซีรีส์จีนกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งก็มีข่าวมาจาก WeTV Official ประกาศอย่างเป็นทางการว่า ซีรีส์เรื่องพี่ชายตัวร้าย ท่านต้องกลายเป็นท่านราชเลขาผู้ยิ่งใหญ่ให้ได้นะ หรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า Rise of Ning เนี่ยที่นำแสดงโดยจางหว่านอี้และก็เหรินหมิ่น ได้รับใบอนุญาต on air เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะประกาศวันออกอากาศในเร็วๆนี้ ซึ่งถ้าจะผมเดานะก็น่าจะประมาณช่วงต้นปีนะครับโดยซีรีส์เรื่องพี่ชายตัวร้ายก็จะมีความยาว สี่สิบ ตอน ตอนละประมาณ สี่สิบห้า นาที แล้วก็จะออกอากาศบนแพลตฟอร์ม WeTV เรื่องนี้ก็มีการแปลเป็นไทยด้วยนะ มีทั้งรูปแบบที่เป็นนิยาย อีบุ๊ก แล้วก็แบบรวมเล่มด้วย แถมยังลงเป็นตอนๆให้ดูกันด้วยนะครับ ในแอปพลิเคชัน Read Alike ใครสนใจเข้าไปหาอ่านกันได้ ซีรีส์เรื่องพี่ชายตัวร้ายก็จะเป็นเรื่องราวของหญิงสาวที่ชื่อว่าอีหนิง ซึ่งก็รับบทโดยเหรินหมิ่น ในวันที่นางไปไหว้พระแล้วก็ขอพรที่วัดกับพี่สะใภ้ใหญ่เนี่ยอีหนิงเนี่ยถูกผลักจนตกเขาตายนะ แล้ววิญญาณเนี่ยก็ไปสิงอยู่ในปิ่นของพี่สะใภ้ใหญ่ เธอก็เฝ้ามองเหตุการณ์ต่างๆนะครับมาเป็นสิบปี แล้วก็ได้เห็นว่าแท้จริงแล้ว สามีของนางลู่เจียเสียเนี่ยที่เป็นบุตรของอนุภรรยา ภายนอกเขาแซงว่าเป็นคนอ่อนแอ แต่ความจริงแล้วเนี่ยเขาเป็นคนเจ้าเล่ห์แล้วก็น่ากลัวมาก ภายหลังจากที่นางเสียชีวิตไปห้าปีนะครับ ลู่เจียเสียก็ทำให้พี่ชายเนี่ยต้องตาย แล้วก็คุกคามผู้คนมากมาย จนได้ตำแหน่งเป็นย่งหนิงโหนะครับ และในที่สุดก็ขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารฝ่ายซ้าย ชั่วพริบตาก็มีอำนาจล้นฟ้าซะแล้ว พี่สะใภ้ใหญ่เนี่ยก็มักจะได้ยินคนบ่นว่าเสียดายที่อีหนิงเนี่ยตายไวเกินไป ถ้านางยังไม่ตายป่านนี้คงได้เป็นโหฮูหินของผู้บัญชาการทหารไปแล้ว ซึ่งอีหนิงเนี่ยพอฟังแล้วก็โมโหนะ เพราะป่านนี้นางยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยถูกใครฆ่าตายกันแน่ สิบห้า ปีผ่านไปครับ ลู่เจียเสียก็ไม่แต่งงานใหม่ พร้อมทั้งยังกุมอำนาจไว้ในมือนะครับ ก็มีเพียงหลัวเซินหยวนนะครับรับบทโดยจางหว่านอี้เนี่ยที่เป็นราชเลขาแห่งสภาขุนนางที่สามารถที่จะคานอำนาจกับเขาได้ ทั้งคู่ก็ต่อกรกันปะทะกันนะครับ จนทางราชสำนักเนี่ยสั่นสะเทือนไปหมด ต่อมาครับพี่สะใภ้ใหญ่ก็ตายลงนะครับ ปิ่นหยกที่อีหนิงสิงอยู่ก็ร่วงลงพื้นแล้วก็แตกกระจาย อีหนิงที่สิงอยู่ในปิ่นเนี่ยมา ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยก็คิดว่าเออตัวเองเนี่ยน่าจะหลุดพ้นแล้วละ แต่ว่าสวรรค์ก็กลับให้โอกาสนางนะครับ มีชีวิตใหม่ขึ้นอีกครั้งหนึ่งในร่างของหลัวอีหนิงนะครับ เป็นคุณหนูเจ็ดแห่งตระกูลหลัวเพราะว่าเจ้าของร่างเดิมเนี่ยตกน้ำตายนะครับ แม้ว่าจะมาอยู่ในร่างใหม่เนี่ยนางก็ยังไม่ได้สบายมากนะ เพราะพ่อของนางก็มีเมียน้อย แล้วก็หลงเมียน้อยในหัวปักหัวปั๊ม แล้วก็ละเลยหลัวอีหนิงนะครับ แต่ว่าการกลับมาเกิดในครั้งใหม่เนี่ยนางกลับกลายมาเป็นน้องสาวของหลัวเซินหยวนนะครับ ว่าที่ท่านราชเลขาที่มีอำนาจล้นฟ้า แล้วก็เป็นอริคนสำคัญของสามีเก่าของนางด้วย ตอนนี้นะครับอีหนิงก็เพิ่งจะเจ็ดขวบและเจ้าของร่างเดิมนะครับก็ชอบรังแกหลัวเส้นหยวนนะครับที่เป็นลูกของอนุภรรยาแต่ว่าหลังจากนี้อีกสิบห้าปีนะครับเขาจะกลายเป็นท่านราชเลขาผู้ทรงอำนาจนะเริ่มแรกเนี่ยนางก็อยากจะเกาะขาหลัวเส้นหยวนผู้ยิ่งใหญ่นะแต่ว่าอีหนิงเนี่ยก็พยายามหาโอกาสเข้าหาหลัวเส้นหยวนนะครับอาศัยความที่ว่ายังเป็นเด็กแล้วก็เรียกเขาว่าพี่ชายพี่ชายแล้วก็ติดตามเขาอยู่เสมอนะครับจนทำให้ความรู้สึกของหลัวเส้นหยวนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะครับตอนแรกเขาก็เย็นชากับนางมากก็กลายเป็นคนที่ใจดีกับนางมาก แต่ว่านี่ไม่หมดนะความจริงที่ถูกซ่อนไว้ก็ได้ปรากฏครับหลัวอีหนิงนางไม่มีความเกี่ยวพันทางสายเลือดกับหลัวเส้นหยวนครับจากพี่ชายใจดีกับน้องสาวผู้เฉลียวฉลาดก็เริ่มจะกลายเป็นคนรู้ใจในขณะที่ครับสามีนางเก่าสามีเก่านางเนี่ย ก็เริ่มจับสังเกตได้ว่าเอ๊ะนางนี่น่าจะเป็นภรรยาของเขาที่กลับมาเกิดใหม่นะครับก็มีความคิดที่จะแย่งชิงตัวนางจากหลัวเส้นหยวนนะพระเอกก็โคตรคลั่งรักครับสามีเก่าเนี่ยทรงอย่างแบดเลยแต่ว่าก็รักมั่นในตัวนางเอกสุดๆเหมือนกันนะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรก็ไปติดตามกันได้ครับเร็วๆนี้นะครับในวันที่ซีรีส์ฉายจริงโอเคครับผมก็มารีวิวกันประมาณนี้ก่อนนะครับ ท่านที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปผมแล้วชอบอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้ออกมาให้ชมกันเรื่อยๆสามารถให้กำลังใจผมได้ด้วยการกดไลค์กด ซับสไครบ์ หรือจะแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามช่องหมีกาเมกันนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ